อ้าวสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับวันนี้เราจะมา unbox นะครับเจ้ารอกชิมาโน่นะครับ MIRAVEL นะครับ 2005 HG ตัวนี้เป็นรอกกระแสเดือดนะครับเป็นรอกกระแสเดือดจากค่ายชิมาโน่เลยนะครับก็คือตอนนี้สาวกตีเหยื่อปลอม cast เหยื่อชายฝั่งนะครับถามหารอกตัวนี้กันเยอะมาก นี่ขนาดยังไม่ทันลงนะครับผมก็โทรกันมาทั้งวันเลยเดี๋ยวรีบลงให้นะมาเดี๋ยวเรารีวิวกันก่อนนะครับนี่ครับเบอร์ 2005 HG อ้าวมาเริ่มกันเลยนะครับนี่ครับ unbox นะครับแกะจากกล่องมาเลยนะครับดีไซน์สวยมากสีออกสีน้ำทะเลนะครับเป็นสีฟ้าน้ำทะเลแบบเข้มแล้วก็เป็นสีด้านนะครับสีเขาจะเป็นสีด้านนะครับสวยมากตัดกับสีเงินจะเรียกว่าเงินก็ไม่ได้นะมันเป็นสีควันบุหรี่นะครับสวยจริงๆนะครับสวยจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันได้เฟืองตัวใหม่นะครับเฟืองตัวใหม่จากค่ายชิมาโน่ตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันจะหมุนและเงียบมากแล้วก็ลื่น นะครับนี่ผมแค่แตะเบาๆนะผมไม่ได้ออกแรงหมุนอะไรเลยนะครับเนี่ย นะมันลื่นจริงๆครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นแบบโชคนะครับตรงนี้เป็นแบบโชคนะครับตัวเปิดปิดหน้ารอกเป็นแบบโชคฉะนั้นเวลาเราตีเหยื่อแรงๆนะครับตียังไงมันก็ไม่ปิดนะครับสำหรับสายหวดนะครับสายหวดนะครับตียังไงมันก็ไม่ปิดนะครับตัวนี้พลังเบรกอยู่ที่9กิโลนะครับสปูลแต่งนะครับเป็นลายเหมือนเล็บเสือนะครับโคตรโหดโคตรโหดชอบมากนะครับสปูลแต่งนะครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับพลังเบรกอยู่ที่9กิโลไหนลองเบรกดินี่เบอร์ 2005 นะ โอ้โห นี่ยังปิดได้อีกนะครับโหถ้าปิดสุดนี่ล็อกแน่เลย เบรกแน่นจริงๆครับเบรก9กิโลข้อสำคัญเบรกมันเนียนเบรกมันเนียนครับนะ ไหนดูข้างในนิดนึงตัวนี้ให้กิ๊กเสียงแบบไหนตัวนี้นะครับ สามารถเอาไปตีงานน้ำเค็มได้เลยนะครับนะ นี่ ปั๊บอ๋อนี่ครับชุดกิ๊กเสียงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็เรียกได้ว่าไม่ต้องกลัวเสียงหักข้อสำคัญมีซีลกันน้ำเข้าห้องเบรกให้นะครับก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานเอ้าผมลืมแจ้งนะครับตัวนี้พิเศษตรงไหนรู้ไหมตัวนี้มันพิเศษตรงไหนรู้ไหมครับ body ครับตัวเนี้ยทางบริษัทแจ้งว่านะครับได้เอาเทคโนโลยีนะครับของเจ้า Stradic Ci4 Plus นะครับคือรุ่นพี่ของเขาเนี่ยมาจัดหนักจัดเต็มอยู่ในเจ้าตัว MIRAVEL ตัวนี้นะครับ body เขาเป็น Ci4 Plus นะครับเลยทำให้น้ำหนักของเขาเนี่ยเบามากถึงมากที่สุดผมว่าแล้วตอนแรกผมถือขึ้นมาเฮ้ยทำไมมันเบาจังว่ารอกราคาแค่นี้มันไม่ควรเบาขนาดนี้คือราคาแค่นี้มันควรจะต้องหนักกว่านี้แต่พอเอาขึ้นมาแบบโหยนี่สิเขาถึงเรียกว่านวัตกรรมครับเบามากนะครับเอา body Ci4 Plus มาใส่ให้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับ เรามาดูสเปคคร่าวๆกันนิดนึงนะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับตัวนี้เป็นเบอร์ 2005 HG นะครับรอบของเขาจะอยู่ที่ 6.2 นะครับพลังเบรก9กิโลน้ำหนัก205กรัมไม่น่าละผมถึงว่ามันโคตรเบาเลย205กรัมนะครับลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็ม6ตลับนะครับจุสาย 0.25 นะครับมิลลิเมตรนะครับได้160 เมตรฉะนั้นเหลือเฟือแน่นอนนะครับตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับเบรกแน่นเบรกเนียนนะครับนะเสียงโอเคแขนเป็นแบบระบบแขนเกลียวนะครับก็ สวยน้ำหนักเบาใครที่มองหารอกเทพๆแต่ราคาไม่แรงผมแนะนำเจ้า MIRAVEL ตัวนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าตอบโจทย์นะครับมีเข้ามา2เบอร์นะครับมีเข้ามา2เบอร์นะครับนี่เบอร์ 3,000 C 3000 ตัวนี้ก็จะเอาใจแบบ พวกสายตีเหยื่อ big bait นะครับสายตีเหยื่อ big bait ตีเหยื่อชายฝั่งนะครับ cast เหยื่อชายฝั่งตกเหยื่อสดนะครับหรือว่าใครที่ต้องการแบบรอกแบบครอบคลุมจบในตัวเดียวก็จัดเบอร์ C 3000 ได้เลยนะครับตัวนี้นี่มือแข่งสวายเริ่มเอาไปใช้กันเยอะมากนะครับเพราะว่าน้ำหนักเบาเบรกเนียนนะครับแล้วก็ตีไกลเพราะว่าเป็น spool ทรง long cast นะครับตัวนี้ก็ใส่ body CI4 มาให้นะครับปกติเนี่ย Stradic CI4 Plus เมื่อก่อนผมขายนะ 6,900 เดี๋ยวราคาหายไปเยอะมากเดี๋ยวราคาท้ายคลิปนะครับหมุนเนียนมากอ่ะหมุนเนียนมาก ไหนดูเบรกโอ้โหเสียง นี่ เบรกโคตรเนียนเนี่ยผมบอกเลย โอ้โหปิดได้อีกนะครับถ้าปิดสุดคงล็อกอ่ะ สุดจริงตัวนี้สุดจริงนะครับมาดูสเปคคร่าวๆกันนิดนึงนะครับสำหรับเจ้า C 3000 ตัวนี้นะครับรอบก็ 6.2 เหมือนกันนะครับเป็นรอบ HG พลังเบรก9กิโลครับน้ำหนักตัวรอก205 กรัมอ่ะทำมาดีมากอ่ะเรียกได้ว่าโคตรเบาอ่ะเบาแบบอารมณ์เหมือนไม่ได้ถืออะไรเลยเรียกได้ว่าตัวแพงต้องมีเขินนะครับตัวแพงต้องมีเขินนะครับ6ลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มจุสาย 0.25 มิลได้210 เมตรนะ210 เมตรก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับส่วนมากลูกค้าเนี่ยที่ซื้อเบอร์ 3,000 นะครับ C 3000 เนี่ยก็จะใส่สายอยู่ประมาณ PE 1.5 กับ PE 2 เป็นหลักนะครับแต่บางคนเนี่ยที่ไปงานพวกหมายปลาเก๋าตันหรือว่าพวกชะโดตีเหยื่อสดหรือว่าพวกตีเหยื่อ big bait จะใส่ PE 3 เลยก็ได้นะครับก็ไม่ผิดเหมือนกันนะครับอันนี้แล้วแต่การใช้งานของเรานะครับ ขนาดก็ต่างกันนิดนึงนะครับแต่น้ำหนักตัวรอกเท่ากันนะครับผมบอกได้เลยว่าใครพลาดตัวนี้นี่เสียใจด้วยนะครับ spool 3,000 ก็จะเป็น spool ลึก 2,500 ก็จะเป็น spool ตื้นนะครับ body ก็นิดเดียวครับแทบจะไม่ต่างกันต่างกันที่ตัวจับนิดนึงนะครับ2ตัวเนี้ยผมจัดให้ราคาเดียวกันเลยนะครับสเปคขนาดนี้เนี่ยบางคนคิดว่าโหพี่ 6,000 กว่า 7,000 อีกแล้ว ไม่ใช่ครับหายไปครึ่งหนึ่ง 3,950 บาทเท่านั้นนะครับ 3,950 บาทนะครับ2เบอร์ราคาเดียวกันไปเลยนะครับค่าส่ง EMS 50 บาทผมบอกได้เลยว่าเกินคุ้มจริงๆนะครับใครที่จะไปซื้อ Stradic นะครับใครที่ตามหา Vanford เอางี้ดีกว่าใครที่ตามหา Vanford นะครับเบอร์ 2,500 กับเบอร์ 3,000 ผมอยากให้ลองเปิดใจเอาตัวนี้ไปใช้ดูครับรับรองสเปคไม่หนีกับ Vanford แน่นอน 100% นะครับเรียกว่าสู้ได้เลยเรียกว่าสู้ได้เลยแต่ราคาหายไป 3,000 นะครับแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบนะอ้าวทักมาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่งสุขุมวิท 85 นะครับพิมพ์แจ้งแอดมินให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันมาแค่เบอร์ละ4ตัวเท่านั้น นะครับมันมาแค่เบอร์ละ4ตัวเท่านั้นนะครับช้าหมดอดเหมือนเดิมนะครับผม ใครที่ดูมาจาก YouTube ผมฝากลิงก์นะครับลิงก์เพจลิงก์ไลน์เบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเพราะว่าช้ามันหมดแน่นอน 100% นะครับโอเคงั้นคงต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ